สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับการพยากรณ์อากาศประจำวันบริเวณภาคใต้ฝั่งออกของวันอาทิตย์ที่ 11 ธันวาคม 2565 กับดิฉัน วาทีร้อยตรียิ่งปัชรีประเทศค่ะว่าวันนี้จะมีลักษณะอากาศแบบไหนกันมั่ง จากภาพแผนที่ตรวจอากาศพื้นนะคะ เราจะเห็นว่ามวลอากาศเย็นนะคะ ก็ยังคงปกคลุมนะคะทางตอนบนของประเทศไทยและก็ทะเลจีนใต้ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมีหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมทางด้านประเทศมาเลเซียค่ะ ส่วน depression ที่อยู่ทางด้านฟิลิปปินส์เนี่ยตอนนี้ก็ยังไม่ได้ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยนะคะ แล้วก็ทิศทางการเคลื่อนตัวเขาก็เคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งก็ไม่ได้ข้ามมาทางฝั่งไทยเรา ดังนั้นก็ไม่ต้องกังวลในเรื่องของ depression ที่อยู่ทางหมู่เกาะฟิลิปปินส์ค่ะ จากลมนะคะช่วงนี้ก็จะเป็นลักษณะของลมมรสุมนะคะตะวันออกเฉียงเหนือที่มีอิทธิพลต่อภาคใต้บ้านเราค่ะ และก็จากภาพถ่ายดาวเทียมฮิมาวาริค่ะชนิด IR เมื่อตอนที่ 9 จะเห็นว่านะคะมีเมฆฝนค่ะหนาแน่นะคะบริเวณภาคใต้ตอนล่างเรานะคะ ตั้งแต่สงขลาลงไปนะคะ ซึ่งก็ส่วนใหญ่แล้วนะคะ จะอยู่ไปทางด้านประเทศมาเลเซียมากกว่านะคะ แต่ว่าทางภาคใต้ตอนล่างนะคะ ตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงมานะคะ ก็จะมีเมฆเยอะนิดนึงนะคะ และก็เรดาร์ชุมพรเมื่อตอนที่ 9 ค่ะกลุ่ม พอเป็นกลุ่มฝนนะคะฟ้าคะนองเล็กๆน้อยๆนะคะหน้าจังหวัดชุมพรในอ่าวไทยค่ะ แต่ว่าเรดาร์แสดงภาพเมื่อตอนที่ 9 ค่ะปรับฝนฟ้าคะนองนะคะ เป็นแนวเลยเนาะในอ่าวไทยและก็ในบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ แล้วก็เป็นกลุ่มฝน กำลังอ่อนถึงปานกลางค่ะ ตั้งแต่จังหวัดสงขลาจนถึงนราธิวาสนะคะ ซึ่งกลุ่มฝนพวกนี้นะคะ มีทิศทางการเคลื่อนตัวเข้าหาฝั่งนะคะ ดังนั้นแถวนครนะคะ ก็จะเจอลักษณะของฝนฟ้าคะนองและก็ฝนหนักในระยะต่อไปค่ะ รายงานอุณหภูมิภาคใต้ฝั่งออกค่ะสำหรับอุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานวัดได้ 33.5 องศาเซลเซียสที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี และก็อุณหภูมิต่ำสุดเช้านี้ วัดได้ 21.6 องศาเซลเซียสที่ตำบลหนองพลับอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ รายงานปริมาณฝน24ชั่วโมงค่ะ จาก 7 โมงเช้าเมื่อวานจนถึง 7 โมงเช้าวันนี้พบว่าภาคใต้เราตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ลงมาเลยนะคะ มีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางกับมีฝนหนักบางแห่งค่ะ โดยวัดฝนมากสุดได้ 39.8 มิลลิเมตรค่ะ ที่ท่าอากาศยานหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเรานี่เอง พยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งออกค่ะวันนี้นะคะภาคใต้เราค่ะมีฝนแล้วก็ฝนฟ้าคะนองนะคะหลายพื้นที่อยู่เลย แต่ส่วนมากอยู่ทางตอนหลังของภาคเนาะแล้วก็ภาพรวมค่ะจะมีฝนนะคะ60%ค่ะ บริเวณเพชรบุรีเนี่ยฝนน้อยสุดนะคะน้อยกว่า10%ของพื้นที่ค่ะไล่ลงมาค่ะจะเป็นจังหวัดประจวบค่ะ จะมีฝน10%ของพื้นที่แล้วก็ชุมพรค่ะมีฝน20%ของพื้นที่ แต่จังหวัดสุราษฎร์นะคะ ก็จะมีฝนเพิ่มขึ้นมาค่ะ เป็น40%ของพื้นที่ จังหวัดนครศรีธรรมราชจนถึงนราธิวาสค่ะ มีฝนเยอะนะคะยังเยอะอยู่นะคะ มีฝน60%ของพื้นที่แล้วก็มีฝนหนักในบางแห่งบริเวณจังหวัดพัทลุงจนถึงนราธิวาสค่ะ แล้วก็ลักษณะแบบนี้นะคะสำหรับภาคใต้ตอนล่างค่ะก็ยังต้องให้พี่น้องประชาชนนะคะในบริเวณที่เสี่ยงภัยค่ะระมัดระวังอันตรายนะคะที่เกิดจากปริมาณฝนที่ตกสะสมนะคะ ซึ่งก็อาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้นะคะในช่วงนี้ก็สำหรับภาคใต้ตอนล่างนะคะก็ให้ระมัดระวังอย่างต่อเนื่องกันแล้วกันนะคะ มาดูคลื่นลมกันมั่งค่ะสำหรับตอนบนนะคะจะเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำให้ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นมากกว่า 2 เมตรค่ะแต่ภาคใต้ตอนล่างค่ะคลื่นมากกว่านะคะ ลมตะวันออกเฉียงเหนือนะคะความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่านะคะคลื่นสูง 2-3 เมตรค่ะ ดังนั้นพี่น้องชาวเรือชาวประมงโดยเฉพาะบริเวณภาคใต้ตอนล่างค่ะก็ให้เดินเรือโดยความระมัดระวังและการหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ คาดหมายภาวะอากาศและผลกระทบ ต่อการสะสมฝุ่น PM 2.5 นะคะในช่วงของวันที่ 11 ถึง 17 นี้นะคะสำหรับภาคใต้ตอนบนและก็ตอนล่างเนี่ยมีผลกระทบต่อการสะสมของฝุ่นละออง PM 2.5 เนี่ยน้อยมากแต่สำหรับฝนนะคะในช่วงอาทิตย์นี้นะคะตั้งแต่วันที่ 11 จนถึงวันที่ 17 นะคะสำหรับภาคใต้ตอนบนก็จะมีฝนร้อยละ 30-40 ของพื้นที่ค่ะและก็ภาคใต้ตอนล่างนะคะในช่วงของวันที่ 11 ถึงวันที่ 13 นี้ฝนยังค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะมีฝนร้อยละ 60 ของพื้นที่แต่หลังจากนั้นนะคะตั้งแต่วันที่ 14 เป็นต้นไปค่ะจะมีฝนลดลงนะคะเหลือฝนร้อยละ 40 ของพื้นที่ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จบการพยากรณ์อากาศเพียงเท่านี้แล้วก็เจอกันใหม่นะคะ วันพรุ่งนี้แต่อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่อง YouTube ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาฝั่งตะวันออกไว้เราไว้ด้วยนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน